กาญจนบุรี มูลนิธิปอเต็กตึ้ง ร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์มอบรถจักรยานและอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนในถิ่นกันดารจำนวน ห้า แห่ง สร้างความดีใจให้กับเด็กๆอย่างมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สำนักงานมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ ถนนแสงชูโต ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายกุลศักดิ์ โชติยปุตตะ ประธานมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู และนักเรียนจาก ห้า แห่ง ในถิ่นทุรกันดาร ได้ร่วมในพิธีรับมอบรถจักรยานจำนวน หนึ่งร้อย คัน พร้อมอุปกรณ์กีฬา และค่ายานพาหนะ ทางมูลนิธิปอเต็กตึ้งที่นำสิ่งของทั้งหมดนี้มามอบให้ โดยมีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปอเต็กตึ้ง ได้เดินทางนำสิ่งของทั้งหมดไปมอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ทั้ง ห้า แห่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้สถานที่มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ เป็นสถานที่ส่งมอบให้แก่โรงเรียนทั้ง ห้า แห่ง เดินทางมารับในครั้งนี้ มูลนิธิปอเต็กตึ้งเป็นองค์กรสาธารณกุศล ก่อตั้งมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบห้า ปี แล้วให้ความช่วยเหลือทางด้านสังคมสงเคราะห์และบรรเทาสาธารณภัยต่างๆ โดยมีหน่วยงานในสังกัด คือโรงพยาบาลหัวเฉียว มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ และคลินิกการประกอบโรคศิลป์สาขาการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว โดยในแต่ละปีมูลนิธิได้คัดเลือก โรงเรียนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางและภาคใต้ ที่มีนักเรียนประสบปัญหาในการเดินทางมาโรงเรียน รวมจำนวน หนึ่งร้อย แห่ง ดำเนินการมอบรถจักรยานยนต์รวม สองพัน คัน และอุปกรณ์กีฬาจำนวน หนึ่งร้อย ชุด รวมถึงค่ายานพาหนะแก่โรงเรียนแห่งละจำนวน สองพัน บาท ทุกปีเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระแก่ผู้ปกครอง อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย เรียนรู้กฎจราจร รวมถึงการแบ่งปันการดูแลรักษาสาธารณสมบัติร่วมกัน โอกาสนี้นายเจิดศักดิ์เอี่ยมปาน ผู้จัดการใหญ่สำนักงานมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ ได้กล่าวว่าทางมูลนิธิปอเต็กตึ้งได้ขอใช้สถานที่เพื่อมามอบสิ่งของแก่โรงเรียนทั้งห้าแห่ง รวมทั้งทางมูลนิธิ เนื่องจากแต่ละแห่งมีสถานที่ห่างไกล จึงอำนวยความสะดวกให้แต่ละโรงเรียนเดินทางมารับด้วยตนเองในจุดเดียวกันเพื่อความสะดวกกว่า
อ๋ออันนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง มูลนิธิปอเต็กตึงกับมูลนิธิพิทักษ์การนะครับซึ่งทำมาทุกปีนะครับปีนี้ก็ทางปอเต็กตึงเนี่ย โครงการมอบจักรยานให้กับเด็กๆเนี่ยครับทำทั่วประเทศนะแต่เดือนนี้มาทำที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งทางมูลนิธิปอเต็กตึ้งเนี่ย เขาก็คัดโรงเรียนที่เด็กๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจนห่างไกลนะครับวันนี้ก็มาจากสังขละแล้วก็มาจาก ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้งหมดนะครับจำนวนหนึ่งร้อยคันนะครับซึ่ง ก็ ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับโครงการนี้เด็กๆก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับ
อยากจะฝากอะไรกับเจ้าของโครงการไหม
เจ้าของโครงการ ปอยตึงนะครับก็ต้องขอขอบคุณดีครับเพราะว่าปอยตึงกับมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์เนี่ยของเราเนี่ยเป็นเหมือนมูลนิธิพี่น้องนะครับซึ่งหลายๆเรื่องที่ปอยตึงเขาก็สนับสนุนมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์อย่างวันที่สิบเก้าที่จะถึงเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการไปมอบอุปกรณ์ป้องกันภัยหนาวนะครับที่ ไร่โว่ นะฮะที่กองม่องทะกองม่องทะที่ที่สังขบุรีนะครับของก็อยู่ด้านในเดี๋ยวเชิญพี่ลองไปสำรวจดูได้ครับขอบคุณครับ
ข่าวภูมิภาค News ยี่สิบสี่ กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน